ขี้ไต้ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ สองสีฟ้า สูตรเฮา เบิ่ง เบิ่งฮูครับผม โอ้ ยางแจ่มพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้ดีดครับ เฮ้ย ถืกอีหยังนั่น เฮ้ย คือเป็นจั่งซั่นครับผม เดี๋ยว อู้ พี้ครับ ถืกอยู่พี้ครับผม พี้ โอ้โห มันจะรอดผู้ชายคนนี้ไปได้อย่างไร บ่มีพลาดครับผม อุ้ย นี่ก็ถืกครับผม สองหลังซ้อนครับผม โอ้โห หมุนเอเล่ครับ พี่น้องครับ เบิ่ง โอ้โห สองหลังซ้อนเลยครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้ว ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม พาพี่น้องมาดักหนู นี่ครับ ทางมัน ฮอยตีน เต็มอยู่ครับผม ทางหนูใหญ่เด้พี่น้อง เบิ่งครับนี่ นี่หม่องมันออกมา ป่องมันออกมา ขวยมันอยู่ซื่อพุ้นครับ บ่งามปานใดนี่ ฮูขุดใหม่ๆ เลย ปลากะขวาน นี่เห็นบ่ครับ ฮูขุดใหม่ครับ นี่เที่ยวอยู่นี่ละคือนี่ เบิ่ง เบิ่งฮูครับผม โอ้ ยางแจ่มพี่น้อง หมายบ่หลายดอก บ่ดีปานใด โอ้ หมายดีอยู่ แต่ว่าทางบ่ดีปานใดครับ เดี๋ยวฮูขวยมัน หนูบ่หลายโตครับผม เดี๋ยวผมจะเอาขี้ไต้ดัก สิใส่บ่วงนำจักสองสามหลัง สร้างนี่ ย่างวนอ้อมเบิ่งเหรอ มีแต่อยู่ซื่อนั่นล่ะ กับไต้ขอน ไป เตรียมอุปกรณ์ใส่ นี่ หนูมันสิอยู่ในนี่แหละนี่ ฮกๆ นี่ ใส่ได้จักหลังกะ ค่อยมาลุ้นกัน บ่วงก็เอามาครับผม ไป ขี้ไต้ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ ซองสีฟ้า สูตรเฮา เป็นตาดีดใส่เจ้าของซะเนาะ นั่น ว่าแล้วตัว โอ้ย เกือบ ดีนะที่จับทางล่างไว้ เพราะว่าจื่อแล้ว เล็บแตกเที่ยวหนึ่ง <laughs> นี่พี่น้องครับ ผูกไว้ดีๆ ไปหาหม่องอื่นนำ หม่องนี้ใส่ ใส่หม่องนี้พร้อม ใส่หม่องอื่นนำเบิ่ง มุมอย่างดีเลยพี่น้องนี่ ใต้ขอนนี่ เดี๋ยวใส่ก่อนพี่น้อง มันจะค่ำ นี่ละหมายแรกเฮา พี่น้องก็ได้จำหมายนี้ได้ นี่เด้ ที่เฮาได้บักใหญ่ไปสองตัว ข้าวเม่าเฮายังเหลือเต็มอยู่ ผมเอาตะบ่วงใส่เลยครับ บ่ใส่กับเลย หมายนี่ เอาถุงมาเก็บเอาข้าวเม่าคืนครับ เสียดาย มันแพง เอาไปใส่หม่องอื่นต่อ นี่ ถืกบักใหญ่อยู่ซื่อนั่น มุนเอเล่ แล้วก็ตกลงไปในน้ำอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ใหญ่คัก ตัวละ 8 ขีดครับผม ตัวใหญ่อัน 8 ตัวน้อยอัน 7 ขีดครับ โลเคิ่งครับผม ชั่งเบิ่ง บ่ได้ถ่ายเบิ่ง ตาชั่งมันบ่ได้อยู่เฮือน เอาบ่วงใส่ไว้ใหม่ เอาเพิ่มตะบ่วงครับผม บ่ได้ใส่กับเลย เอา พุ้น หมายที่เอาใส่เมื่อกี้ พุ้นครับ ซื่อมือผมนี่แหละ ตรงเป็นไกลเติบ ช่วงนี้หนูเริ่มมารวมอยู่ในสางแล้ว ใส่นี่ลองเบิ่งซื่อๆครับ ว่ามันสิยังมีอีกบ่ ถ้ามันผ่าน แสดงว่ามีอีก บ่วงเฮาก็ยังใส่อยู่นี่ บ่ครับ เพียมาถืกอยู่เพีย บักใหญ่ เห็นบ่ครับ ฮอยมุ่นเอเหลนี่ ไปพี่น้อง พี่บ่วงเฮามาฮอดเพีย มันพันอยู่พี้ตัวพี้ โอ้ มันพันมาจากพี้บัดใดอะ ไปถืกหลังนั่น หลักบ่อยู่เลยพี่น้อง หลักมันควยเลย เอาใส่ไว้นี่มึง ไปครับผม มื้อเช้าเจอกัน เดี๋ยวสิย่างเลาะๆแถวนี้ ถ้ามีหม่องใส่อีกก็สิได้ไปเบิ่งครับผม ฮอยหนูดีอยู่เด้นี่ ลองใส่ไปอีกก่อน เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงเช้าครับผม มา ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม มื้อนี้ได้สร้างนี่ละ ต้องได้ใช้ไฟนะครับ ค่อยแจ้งมาได้ สองหมายครับผม ได้ใส่กับบ่หลายมื้อนี้ หาหมายบ่ได้ เหยื่อขี้ไต้ล้วนครับ กับดักสี่หลัง บ่วงอีกสองสามหลัง ไม่หยังล่ะ ปีนท้องหลังงางอยู่หั่น หนูคือกบ หนูครับพี่น้อง ไอ้ยะ หนูท้องขาวครับ เรียบร้อย เห็นบ่ครับนี่ <laughs> พี่น้อง โอ้ย มาแต่ไสอีกเนาะ หนูท้องขาวแล้ววันนี้ไหม ปีนท้องหลังงาง ตัวน้อยๆหนึ่ง เออ เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้ดีดครับ เฮ้ย ถืกอีหยังนั่น เฮ้ย คือเป็นจั่งซั่นครับผม มันคือปลาแต่ <laughs> ดักกับดักถืกปลาค่อครับพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย มันจะเป็นตาหยกหัวแต่ ปลาค่อมาแต่ไสอีกล่ะ เบิ่งขาดเคิ่งเลยครับ โอ้ย เบิ่ง ทั้งหนูทั้งปลาค่อ ทั้งหนูอัน <laughs> โอ้ย มาเป็นตาอยากหัวแต่ละพี่น้องครับ ว่าเป็นแนวที่เฮาอยากได้จักอย่างเลยตัวนี้ บ่วงกับพานตัวนี้ บ่วงพานครับผม ไปก่อน ตรงนี้บ่ดีดซ้ำ บ่ดีดซ้ำครับพี่น้องครับ โอ้ย แต่อยากหัวคักแท้ <laughs> แม้แต่ปลาก็ไม่รอดจากผู้ชายคนนี้ครับ หมานบ่หมานกับเมืองเอาโลดพี่น้อง ดักหนูถืกฮอดปลา ปลาค่อ คิดเบิ่งเอาโลดครับผม ขี้ไต้บ่เข้าครับหลังนี้ โอ้ย แต่อยากหัวแท้ หนูท้องขาวตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> งืดหลาย งืดคัก หัวแต่เคยพ้อเลยล่ะพี่น้องครับ เกิดมาก็ได้ ปลาค่อมาติดแล้ววันนี้ไหม ปลาค่อกับเข้าที่ขี้ไต้นี่ ใส่ไปอีกก่อน บ่วง คือเป็นฮอยพาน คือหนูท้องขาวตัวนี้ ใส่บ่วงไว้ก่อน ให้เลยมายามทางนี้ ไม่ยังดอกพี่น้องครับ นี่ ปลามันขอนอยู่ได้นี่ เห็นบ่ครับ ได้ยินเสียงปลาบ่ มันก็สิบืนไปทั่วล่ะ แต่ว่าปัญหามันก็คือ มันบืนขึ้นมาหยังล่ะ บืนมาหากับดัก บืนจะว่ามาตำขี้ไต้อะครับ ตำขี้ไต้แล้วก็กับกะดีดซั่นตั๊ว สองแต้มครับพี่น้อง <laughs> บ่วงอีกหลังหนึ่งน่ะ ใส่ไปหั่น บ่ผ่าน สองแต้มเลยครับผม ปลาค่อตัวหนึ่ง หนูตัวหนึ่ง ท้องขาว ขัวได้ ไปครับ หมายหม่องหนูใหญ่เฮา มึงว่าสิมีโตบ่ โอ้ แปลกคักพี่น้องครับ เจอของแปลกแล้วมื้อนี้ เห็นฮุ่งอยู่ตัวนี้ ไป หมายต่อไปอยู่ใกล้ๆ กัน เอาพี่น้องครับ พานครับผม พานครับ มีฮอยพาน บ่ทันเหมิดครับผม บ่ทันเหมิดโต บ่ทันเหมิดเฮาก็ใส่ไว้ ป๊าด พานจั่งใด๋บ่ถืกเสย แถวนี้คือบ่พาน บ่พาน โอ้ย อยู่นี่คือสิหมดแล้วล่ะ คิดว่า อุ้ย พานครับพี่น้อง มีหนูอยู่ มีหนูอยู่ ใส่ไว้อีกครับผม ฮู้ว่ามีหนูอยู่บาดนี้ สิได้เอาอันนั้นมาลองเบิ่งครับ ปูเผา กองไว้นี่ก่อน โอ้ย พานสู่หลัง พานคู่หลังครับผม พานคู่หลังพี่น้อง ใส่ไว้ บ่ครับนี่ แต่ว่ามันคือบ่ถืกครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ปลาไปป่นแล้วล่ะพี่น้องครับ ตัวหนึ่ง <laughs> มีฮอยตีนหนูใหญ่อยู่ตัวนี้ มันพานครับ นี่ 6 โมงเช้าแล้วพี่น้อง 6 โมงเหรอ บ่ผ่าน เอ๊ะ หญ้าคือเป็นมุ่นๆ โอ้ ถืกหลังนั่น โอ้ย ถืกหลังคลิปที่แล้ว อู้ พี้ครับ ถืกอยู่พี้ครับผม พี้ โอ้โห มันจะรอดผู้ชายคนนี้ไปได้อย่างไร บ่มีพลาดครับผม นี่ มาถืกอยู่นี่ อันนี้มันหนูขาต่ำเลยครับนี่ นั่น หนูขาต่ำครับพี่น้องครับ ว่าหนูใหญ่ หนูขาต่ำรุ่นใหญ่ครับ เปีย มันพัน อุ้ย นี่ก็ถืกครับผม สองหลังซ้อนครับผม โอ้โห มุ่นเอเล่ครับพี่น้องครับ เบิ่ง โอ้โห สองหลังซ้อนเลยครับผม แหม จังครับพี่น้องครับ เบิ่ง ตัวบักใหญ่เลยหนูขาต่ำตัวนี้ โอ้โห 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 เบิดเลยเด้ครับเนี่ย มาได้ย้อนบ่วงครับพี่น้อง สองหลังสุดท้าย โอ้ เข้าท่า บ่พลาดครับ ผู้ชายคนนี้ บ่มีคำว่าพลาดครับผม ถืกฮอดปลาค่อ จังบ่จังอะ คิดเบิ่งเอาโลด พี่น้อง <laughs> โอ้ สี่แต้มเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ โอเค เบิ่ง อึ๊บ นี่ครับผม มา ช่วงท้ายสุดหม่องเก่าเลย มีอีกครับ เดี๋ยวมาใส่อีก หาหมายใหม่ไปพร้อมมื้อแลงนี่ ปลาค่อหนึ่ง <laughs> หนึ่งปลาค่อ สองหนูท้องขาว แล้วก็หนูขาต่ำครับ อีกสอง เป็นไง จังบ่ บ่เอากลับบ้านนะครับนี่ ไปเป็นอาหารนกซะ คือป่นบ่ได้ดอก ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจเด้อ ฝากไว้นำแน่ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆ ของคนอีสานบ้านเฮาคือเก่า เจอกันใหม่คลิปต่อไป แจ้งสวยเหรอ ออกไปเฮ็ดงานครับ 6 โมงเหรอ ขอบคุณครับผม สวยๆ สวยๆ